สำหรับ Zoho Cliq นะครับก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มสำหรับแชทนะครับ Voice Call แล้วก็ Video Call นะครับเราสามารถที่จะโทรหาเพื่อนร่วมงานของเรานะครับหรือว่าประชุมออนไลน์ผ่านตัวนี้ได้ทันทีนะครับโดย Zoho Cliq เนี่ยก็มาพร้อมกันกับ plan ทุก plan ของ Zoho Mail and Workplace นะครับเราสามารถใช้งานตัวนี้ได้ทันทีนะครับ โดยเบื้องต้นก็สามารถเข้าไปที่ตัว Zoho Mail นะครับแล้วก็กดที่ตัว Z ตัวนี้นะครับแล้วก็กดที่คลิกนะครับเมื่อกดปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานตัว Zoho Cliq ได้ทันทีนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเป็นกลุ่มต่างๆ ในการใช้งานกับเพื่อนร่วมงานของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สาม ท่านนะครับ สามารถที่จะประชุมงานร่วมกันได้ทันทีเมื่อเรากดตัว Start Meeting นะครับ สำหรับ การใช้งานก็สามารถที่จะแชร์สกรีน กับเพื่อนร่วมงานของเรานะครับ หรือว่าจะโทรศัพท์ก็ได้นะครับ สามารถที่จะใช้งานผ่าน iOS แล้วก็ Android ได้นะครับ จะมีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดนะครับ สำหรับตัว Zoho Cliq นะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ไฟล์ได้เพิ่มเติม กันในระบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับทีม Marketing ทีม Sales หรือว่าทีม Developer นะครับ ที่เรามีการต้องแชร์ไฟล์ แล้วก็ไม่บางบางครั้งไม่สามารถจะแชร์ผ่านเมลได้ก็สามารถจะมาแชร์ผ่านตัวคลิกตัวนี้ได้ทันทีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผ่านมือถือของเราก็ได้ ถ้าเกิดเรามีไฟล์รูปไฟล์อะไรจากมือถือก็สามารถจะใช้ Zoho Cliq นะครับ ที่จะแชร์ไฟล์ระหว่างกัน ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ความปลอดภัยในองค์กรของเราสูงขึ้นนะครับ ในการแชร์ไฟล์ต่างๆ แล้วก็เป็นระบบ private ของบริษัทของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้การทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ